สวัสดีค่ะ เพื่อนๆแฟนเพจฟอร์ดไก่พระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย วันนี้ไก่อยู่กับเจ้ารถหล่อๆสีแดงๆเข้ากันไหมคะกับเสื้อ วันนี้ไก่ก็จะพาเพื่อนๆมารีวิว รอบคันรถคันนี้ให้กับเพื่อนๆแฟนเพจได้ชมกันนะคะ ในรุ่นของเขาก็จะเป็นกระบะนะคะ ตัวนี้เป็นเจ้า Wildtrak ขับ 4 นะคะ ราคาจำหน่าย 1,314,000 บาทนะคะ หล่อๆ คันนี้สีดำ เราแต่งอะไรให้กับเจ้ารถคันนี้บ้าง เราสาดสีแดงรอบคันเลยเท่แล้วก็หล่อมากเลย ตัวนี้นะคะมาดูกันด้านหน้าเลยสคุปนะคะ สคุปใหญ่ทรงฟิต ลูกค้า request เป็นกระทิงแดงดุ มาพร้อมกับตัดเฉดขอบข้างแดงตัดดำหล่อแล้วก็เสริมมีมิตินะคะ ในส่วนของกระจังหน้า กระจังด้านหน้า FORD ฟอนต์สีแดงตัดดำนะคะ ตัวนี้ลูกค้าก็ request มาอยากได้สีแดงตัดขอบเหมือนกัน เราสามารถเลือกแล้วก็ทำได้นะคะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดด้านหน้านะคะ ส่วนกระจังก็มีช่องลมระบายอากาศห้องเครื่องได้ดีนะคะ ในส่วนของครอบไฟหน้าเราครอบให้เรียบร้อยเลย คันนี้พิเศษนะคะ เราใส่ไฟเป็นไฟ daylight นะคะ ให้กับเจ้ารถคันนี้ด้วยนะคะ พร้อมกับใบ LED เป็นรุ่นของ Wildtrak ขับ 4 นะคะ ในส่วนของด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นกันชนหน้า กันชนหน้าก็จะเป็น Hamer นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่น King Series มาพร้อมกับห่วงลากจูงด้านหน้าคู่หน้านะคะ พร้อมกับกันกระแทกใต้ท้องรถสีแดง request ได้นะคะ อยากได้แดงหรืออยากได้สีเดียวกับตัวรถ สามารถทำเฉดสีได้ด้วยนะคะ ในส่วนของ กันชนด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะคะ ไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกในตัวเลยค่ะ ด้านข้างนะคะ คันนี้เราทำการยกนะคะ ในส่วนของชุดยกคันนี้ยกให้สูงถึง 2 นิ้ว หน้า 2 หลัง 2 นะคะ พร้อมกับเปลี่ยนปีกนก เป็นปีกนกโย่งนะคะ สีแดง ปรับองศาป้องกันการกินหน้ายางนะคะ พร้อมกับ ยางซีรีส์ใหญ่ ๆ โตๆของเราเลย ยาง Cross Leader นะคะ ตัวนี้เท่แล้วก็ใหญ่มากเลย เข้ากับซีรีส์ของเขานะคะ 33คูณ12.5 ขอบ 20 แม็กของเราก็จะเป็นแม็กดำคลิปแดงนะคะ มาพร้อมกับจานเบรกตัวใหม่ตัวนี้คือลูกค้า request มาอยากได้จัดให้เลยค่ะออฟเซ็ตลบที่ 29 หล่อแล้วก็เท่แล้วก็ใช้งานได้จริง big size ใหญ่ๆออฟโรดเลยนะคะ ในส่วนของคิ้วล้อ จะเป็นคิ้วสีแดงแบบหมุดนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถทำได้ อยากได้สีดำสีแดงนะคะ Bi-Turbo เป็นเอกลักษณ์ของขับ4เนาะในส่วนของสติกเกอร์เราสาดสีแดงรอบคันเลยจะเป็นม้านะคะ ม้าแดง ตัวนี้กำลังนิยมแล้วก็กำลังฮิตอยู่นะคะครอบมือจับเราใส่ให้ ในส่วนของบันไดนะคะ บันไดเป็นของ TWI สีแดงนะคะ พิเศษของเขาคือ เวลาเราเปิดรถก็จะมีไฟส่องสว่าง ในตอนกลางคืนนะคะ เสริมความปลอดภัยให้กับเจ้ารถคันนี้ คิ้วกันสาดใส่ให้ หลังคานะคะจะเป็น rack หลังคาของ Solar Roof ตัวนี้จะเป็นของ Hummer นะคะ เรามาพร้อมกับไฟ 4 จุด เป็นไฟ Solar Roof ให้เลยนะคะ ตัวนี้ก็คือจัดให้เรียบร้อยในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังคันนี้ก็จะเป็น roll bar นะคะ จะเป็นรุ่นของ Night Fury เป็นกระบอกคู่นะคะ ยาวโอบมาจนถึงท้ายกระบะเลย มาจนสุดข้างหลังเลย มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ของ Hummer นั่นเองนะคะ ในส่วนของ ครอบนะคะ ครอบ ฝาท้ายกระบะ เราทำการครอบให้นะคะ ตัวนี้ก็คือใส่เสริมความมีมิติแล้วก็ความเท่ FORD สีดำตัดแดง ฟอนต์อักษรแดงยังอยู่ พร้อมกับอักษรอะคริลิกเรนเจอร์สีแดง พร้อมกับตัวนี้เราก็ใส่ให้เรียบร้อยเลย ครอบไฟท้ายก็ครอบให้เรียบร้อย ในส่วนของกันชนนะคะ กันชนท้ายรุ่นนี้จะเป็นรุ่นของ Hummer นะคะ เป็นรุ่นโนวามาพร้อมกับห่วงคู่นะคะ เป็นห่วงแดงคู่ ซ้ายขวามาให้เรียบร้อยพร้อมกับไฟถอยไฟหรี่นะคะ ปากนกแก้วก็มีมาถ้าลูกค้า ท่านไหนอยากได้ปากนกแก้วเราสามารถใส่เพื่อที่จะเสริมความปลอดภัยลากรถลากเรือได้ด้วยนะคะสำหรับ Ford นะคะมี ROM ป้องกันการพลิกคว่ำระบบอันดับหนึ่งของ Ford เลยนะคะสำหรับลูกค้า สนใจอยากได้รถ Ford รุ่นไหนไว้ใช้งานนะคะ ไม่ว่าจะเป็น XLT XL Plus Wildtrak หรือเป็น Everest Raptor นะคะ ทักแชท add ไลน์โทรมาที่เบอร์ 064-541-1745 เพจของฟอร์ดไก่พระนครเกษตรนวมินทร์นะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด ติดตามไก่ในเพจนะคะ ทักแชท add ไลน์เมมเบอร์ไลน์ขึ้น โทรเข้ามาสอบถามไก่ได้นะคะ ง่ายๆ เซ็นเอกสารหน้าบ้านผ่านรอรับรถหน้าบ้านเลย เรื่องไฟแนนซ์ก็ง่าย ๆนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ไก่ด้วยนะคะ ฝากชมเจ้ารถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ เปลี่ยนจานเบรกด้วยนะ